อยากรู้ไหมว่าอะไรที่คนสำเร็จเขาไม่ทำกัน ดังนั้นถ้าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จก็ต้องไม่ทำเช่นเดียวกัน ลองมา checklist กันดูว่าคุณมีแววประสบความสำเร็จสักกี่ข้อ ถ้าไม่อยากพลาดกดหัวใจ กดบันทึกไว้แล้วดูให้จบนะครับ 1. พวกเขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ เพราะโลกหมุนเร็วมาก คนสำเร็จเลยไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง upskill อัปเดตความรู้ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา 2. พวกเขาไม่เคยปล่อยเวลาให้สูญเปล่า ไม่มีเวลาเป็นข้ออ้างของคนขี้แพ้ คนสำเร็จเขา plan ชีวิตไว้ตลอด ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์และคุ้มค่า 3. พวกเขาไม่เคยกลัวความล้มเหลว แม้จะล้มบ้าง บอบช้ำบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา คนสำเร็จเขาไม่กลัวและลุกขึ้นใหม่ ลุยต่อแบบไม่มีย่อท้อ 4. เขาไม่มีข้ออ้างให้ตัวเอง แม้ไม่มีเวลา ไม่มีทุน ไม่มีโอกาส พวกเขาก็ไม่โทษสิ่งนี้ แต่กลับใช้มันเป็นแรงผลักดันอีกต่างหาก 5. พวกเขาไม่ปล่อยให้พวกเป็นพิษเข้ามาในชีวิตของเขา เพราะเขาเชื่อว่าคนใกล้ตัวเป็นแบบไหน เราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น 6. พวกเขาไม่เคยพอใจกับผลลัพธ์ที่แสนธรรมดา แค่โอเคหรือพอใช้ได้ ไม่ใช่ทางของคนสำเร็จ พวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนาและกัดไม่ปล่อยแน่นอน 7. พวกเขาไม่ละเลยสุขภาพของตัวเอง สุขภาพดีเท่ากับมีแรงสู้ต่อ คนสำเร็จใส่ใจทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ เพราะร่างกายแข็งแรงเป็นรากฐานของความสำเร็จที่แท้จริง เห็นไหมล่ะ 7 ข้อง่ายๆแค่นี้ คุณก็ทำได้ เป็นกำลังใจให้นะครับ